เอ เอส เอช ดี Review สวัสดีครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่กับบูธ HarleyDavidSON พอพูดถึง HarleyDavidSON เนี่ย หลายๆ คนอาจจะคิดถึง signature มานะ ที่มันเกี่ยวกับล้อโต เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูว่า HarleyDavidSON ล้อโตในงาน Motor Show เนี่ยมีรุ่นอะไรกันบ้าง ไปพบกับวัยรุ่นวิภาวดีกันเลยครับ พี่แบงค์ พี่นาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมแบงกี้ครับ เอ เอส วิภาครับ
ครับสวัสดีครับนัทครับ
พอพูดถึง HarleyDavidSON Signature มาแล้วต้องนึกถึงเกี่ยวกับล้อโตๆวันนี้อยากรู้ว่ามีล้อโตๆอะไรมาโชว์ในงานกันบ้าง
สองรุ่นครับวันนี้
ครับผม
ซ้ายขวาตรงนี้เลย สีสันสดใส
อ่า
มี Breakout Fat Boy
แฟตบอย สองพันยี่สิบสอง
Breakout ครับผมตัวนี้ เดี๋ยวให้พี่แบงค์แนะนำเลยตั้งแต่
อ่า
ด้านหน้าไปเลย
ตัวนี้จะเป็นล้อแต่ง ล้อแต่ง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
ถ้าตัวธรรมดามันจะไม่ใช่ล้อแบบนี้ใช่ไหม
สวยงาม อ่า จะเป็นล้อซี่ เป็นแม็กซี่นะครับ
อ๋อ
ซี่ตรง สีตัวนี้เป็นสีของปี สองพันยี่สิบสองเลย
โอ้สีมันเด่นมาก
ใช่
พี่น้าพูดถึงไฟ แอล อี ดี ข้างหน้าหน่อย
คือส่องที่นี่สว่างยันเชียงใหม่เลยอะ
สว่างไป
ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเป็น Softail เนี่ยเราจะได้เป็นไฟ
แอล อี ดี มา
อ่า อ่า พามเข้าให้
มาตั้งแต่เริ่มไอ้นี่เลยโรงงาน
จุดเด่นของ Breakout เป็นไง ล้อโตแล้วก็โช้คหน้ายื่น
ล้อหลังไง อ่า
นะครับ เป็นสไตล์แบบ chopper หน่อย อ่า แต่จุดเด่นที่เจ๋งอยู่ที่ล้อหลัง
ด้านหลัง
มาดูที่ล้อหลังเลย เป็นไงฮะ
พิมพ์นิยมสองสี่ศูนย์
ความจุถังน้ำมันมันเท่าไหร่พี่
ประมาณ สิบสาม ลิตรครึ่งนะครับ สิบสาม ลิตรครึ่งก็วิ่งได้เท่าไหร่ สักประมาณ
สองร้อยสองร้อยปลาย
สองสองร้อยอ่า ประมาณ สองร้อย โลได้นะ
ได้อยู่มันมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักสัมภาระนู่นนี่นั่นความเร็ววิธีการขับขี่ของแต่ละคนด้วยครับมันก็ไม่ไม่ได้เป๊ะเสมอไปร้อยสิบสี่
อ่าวิธีการขี่ อ่า ใช่ เครื่องยนต์
cubic ครับพันแปดร้อยหกสิบแปดซีซีครับ
พันแปดร้อยหกสิบแปด
ตัวนี้ก็นั่งซ้อนได้เลยคือออกไปท่านี้ก็ขี่ได้เลยครับทรงมันมาเท่อยู่แล้วจัดท้ายสั้นหน่อยโชว์ยางโชว์ล้อหลังหน่อยก็หล่อเลย
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ล้านหนึ่งแสนแปดพันเริ่มต้นนะเป็นสีดำ
หนึ่งแสนแปดพัน อ่า ส่วนตัวนี้เป็นอยู่ในโหมด Color
ถ้าเป็นตัว Color
อ่า สี Mineral Green Metallic
มันก็ถ้าตัว Color เพิ่มอีกเท่าไหร่พี่แบงค์
เพิ่มอีก สี่พัน
สี่พันบาท
ต่อกับรุ่นล้อโตอีกหนึ่งรุ่นครับ
เมื่อกี้
Fat Boy เลยครับผม
อ่า แฟตบอยมันเด่นตรงไหน
เด่นตรงที่อาโนขี่นั่นแหละตอน <laughs> ล้อโตเหมือนกันตัวนี้
อ่า
เป็นอ้วนเตี้ยตามชื่อเลย เครื่องยนต์เท่ากับ Breakout เลยครับ
เครื่องก็
หนึ่งร้อยสิบสี่คิว
อ่าเท่ากันเลย
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด
ใช่
ซีซี โช้คหน้าใหญ่ไฟหน้าใหญ่คือ
ปียี่สิบสองนี่เป็นไงต่างต่างจากปียี่สิบเอ็ดยังไงบ้าง
ล้อนะล้อปกติแล้วถ้าเป็น Fat Boy มันจะเป็นล้อตันมาเลยแต่ตัวนี้มันก็จะมีเซาะร่องมาให้ที่เปลี่ยนมาจาก
อ่า แล้วก็
จากเดิม
ที่ที่เจ๋งอีกอย่างคือจุ๊บเลดจุ๊บเลดอ่าเวลาเติมลมเนี่ย จะเติมง่ายขึ้นอยู่ฝั่งไหนวะ
อ๋อนี่ไง
นี่
อ๋อ
อ่าง่ายสะดวกกับการเดินทางนะ
ใช
ใช่่แวะเติมอ๋อง่ายอ๋อแล้วก็ลายถังนี่ใช่ไหม
เราเจอ โลโก้
โลโก้โลโก้
โลโก้ถัง
เปลี่ยนใหม่นะครับ
ที่เปลี่ยนจากเดิม แล้วก็มีเรื่องสีพวกอะไรพวกนี้นะที่เปลี่ยนจากปีที่แล้วไม่เหมือนเดิม
แล้วก็ ใช่
เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว Breakout เมื่อกี้ไหม
ตัวเดียวกันครับหนึ่งร้อยสิบสี่
ตัวเดียวกันเลย
cubic
คือปีหลังๆที่เด่นขึ้นมาก็คือพวกชุดโครเมียม
ชุดโครม
อ่า ก็จะปรับจากที่เป็นสีแบบด้านๆซาตินหน่อยก็จะเป็นโครเมียมแล้วอ่าใช่
ซาตินโครมนะ ก่อนหน้านี้ใช่ไหมปียี่สิบจะเป็นซาตินโครม
อ่า ใช่
นี่ก็เป็นโครเมียมจ๋าๆเลย
ท่อ หัวเครื่องจะเป็นโครเมียม นะครับ
สังเกตตัวนี้มันคือตัวอะไรพี่
ตัวนี้เป็นไงฮะ
เป็น ตัวปรับโช้คครับผม
อ่า
เป็นตัวปรับโช้คหมุนได้เลยนะไม่ต้องแบบเปิดเบาะหรือ ใช้อุปกรณ์อะไรมาหมุนปรับโช้คหมุนเข้าหมุนออกความแข็งอ่อนได้เลย
ใช่ อ่า
สอนได้เหมือนเดิม
ราคาครับต่างกับตัวเมื่อกี้เท่าไหร่พี่
เพิ่มอีกนิดหน่อยครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาท
ใช่อันนี้สำหรับสีดำเหมือนเดิม
อ่า
Velvet Black เริ่มต้นราคานี้แล้วก็
อ่าถูกต้อง ถ้าเป็น color ก็เพิ่ม
สี่พัน
สี่พัน บาทแค่นั้นเอง
เหมือนกัน ดูด้านหลังครับล้อโตเหมือนเดิมสองสี่ศูนย์ลืมไม่ได้เลยอันนี้สำคัญเลย
อ่า
เอกลักษณ์ของ
Fat Boy
Fat Boy
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดซื้อในงานวันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างไหมพี่
โปรโมชั่นพิเศษในงานมอเตอร์โชว์นะครับก็จะมีเป็น voucher จี เอ็ม ห้าพัน บาทสามารถไปเลือกลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ
ไปฟรีๆเลย ใส่เสื้อผงเสื้อผ้า
อ่า
ของ
จองรุ่นไหน
ก็ได้รุ่นไหนก็ได้ได้เฉพาะในงานนะ
ได้ทุกรุ่นเลย นะครับแต่จองกับ เอ เอ เอส นะครับ
แค่นั้นเอง
ถ้าเกิดสมมติไม่ได้มาจองในงานพี่ดูที่โชว์รูม
<laughs> ได้เหมือนกัน
ได้หมดเลย
แต่ในในในช่วงเวลาเนี่ยครับช่วงเวลาของงานมอเตอร์โชว์แค่นั้นเอง
นะครับ อ่าเราให้แคมเปญเดียวกันเลยนะครับ
แคมเปญเดียวกันที่นู่นมี test drive ด้วย
ถ้าลูกค้าอยากจะ test บางรุ่นเนาะ
รุ่นไหนบางรุ่นอะไรเงี้ยครับลองโทรเข้าไปสอบถามดูที่โชว์รูมแล้วก็นัดวันเวลาเข้าไปที่สะดวกก็เข้าไปที่โชว์รูมได้เลยครับ
อ่านะครับไปที่ศูนย์วิภา ได้เลย ครับ
โชว์รูมอยู่ที่ไหนพี่
เหมือนกัน
วิภาวดีหกสี่
วิภาวดี หกสี่ครับก่อนถึงซอยหกสี่
นะครับ ติดกับโรงเรียนพไทยอุดมศึกษา
ติดอ่าใช่ใช่
นะครับไปเจอกันที่นั่นได้เลย
ถนนวิภาวดีเลยติดถนนเลย
มาที่งานก็มาเจอพี่ได้
ได้เลยครับมีทีมงาน
ต้อง
standby ด้านหลังจะมี เอ เอส ดูโลโก้ที่เสื้อได้ครับแค่นั้นเอง
มาพบกับ เซลแบงค์เซลนัทได้เลยนะฮะ
ได้เลยครับผมมาแทบทุกวันเลยครับผม
อันนี้ซื้อรถหรือนัดกินเหล้าอ่ะ
ได้ทุกอย่างเลยครั
อ๋อได้ได้ทุกอย่างเลยครับ
ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ